สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สรุปข่าวและแนวโน้มราคาทองคำประจำวัน เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ ภาพรวมกราฟเทคนิคในเช้านี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ ราคาก็ได้มีการปรับตัวลดลงนะครับ เป็นในลักษณะของการพักตัวนะฮะ แล้วก็ลงมานะครับ อยู่ใกล้กับบริเวณแนวรับที่ให้ไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ยังไม่เกินความคาดหมายนะฮะ ที่แนวรับดังกล่าวยังสามารถที่จะรับอยู่นะครับ แล้วก็ในเช้านี้นะฮะ ก็มีแรงซื้อขึ้นมานะครับ แรงซื้อนะฮะ หนึ่งน่าจะเป็นการเก็งกำไรทางเทคนิคนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก ภาวะการถดถอยของเศรษฐกิจเศรษฐกิจของโลกนะฮะ หลังจาก ไอ เอ็ม เอฟ ได้มีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจโลกลดลงนะครับ ทำให้นักลงทุนนะฮะ หันไปซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือดอลลาร์นะฮะ ในช่วงนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยมุมมองทางเทคนิคในเช้านี้นะฮะ หลังจากที่ราคามีการปรับตัวขึ้นนะฮะ แล้วก็ปรับตัวค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ดังนั้นในมุมมองทางเทคนิคนะฮะ เราเรามองว่าราคาน่าจะมีการ breakout ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ หลังจากบ่ายสองไปแล้วนะครับ ราคายังยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญได้นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ หลังจากช่วงบ่ายสองไปแล้วราคาน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยมองเป้าหมาย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญเป็นสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยสถานะฝั่งซื้อนะครับ ถ้ามีสถานะฝั่งซื้อนะฮะ ก็ควรควรจะไปทำกำไรที่เป้าหมายถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันสองร้อยสอง เหรียญนะครับ วันนี้อาจจะต้องพิจารณาที่บริเวณแนวต้านเป็นสำคัญ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ